สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาอธิบายการทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ วงเล็บ1หมายความว่าในหัวข้อเรื่องนี้เราจะมีใบงานถึง2ใบ ครั้งนี้เป็นใบงานที่1นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่5ของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมนะคะนักเรียน คุณครูจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ 22 ได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะเห็นในหัวข้อเรื่องกิจกรรม 1.6 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียน มาดูตรงนี้กันก่อนเลย นักเรียนมองเห็นภาพ3ภาพนี้ไหมคะ ภาพแรก ภาพที่2 ภาพที่3 ภาพแรกก็เป็นไก่กับหนอน ไก่กำลังทำอะไรคะ กำลังจิกหนอนเพื่อกินหนอนเป็นอาหารใช่ไหมคะ ภาพที่2 ผึ้งกับดอกไม้ ผึ้งกำลังทำอะไรคะ กำลังดูดน้ำหวานจากดอกไม้เลยนะใช่ไหมคะ และต่อไป กล้วยไม้กับต้นไม้ กล้วยไม้ทำอะไรอยู่คะ กล้วยไม้อาศัยอยู่บนต้นไม้ เรามาดูกันว่า สิ่งมีชีวิตในแต่ละภาพเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เมื่อเขาอยู่ด้วยกันมันมีความสัมพันธ์ในลักษณะแบบไหนนะคะนักเรียน มาดูกัน เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆนะคะนักเรียน เช่น ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะล่าเหยื่อ และภาวะปรสิตค่ะ เรามาดูกันเลยว่าภาวะต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งสองอย่างเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน เริ่มกันเลยค่ะ ปึ๊บ มาดูภาวะที่1ก่อนนะคะนักเรียน ภาวะที่1ก็คือ ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต2ชนิดนะคะ เมื่อเขาอยู่ร่วมกันเขาจะได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เช่นดอกไม้ ผีเสื้อกับดอกไม้ ผีเสื้อกับดอกไม้ ผีเสื้อเขาบอกว่าผีเสื้อดูดน้ำหวานจากดอก เกสรดอกไม้ ส่วนดอกไม้อาศัยผีเสื้อช่วยผสมเกสรข้ามต้น อันนี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วย ทั้งสองฝ่ายก็จะได้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อไปนกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงกับควายนะคะนักเรียน นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงเนี่ยมาเกาะอยู่บนหลังควาย แต่นกเอี้ยงก็ทำประโยชน์ให้ควายนะคะ โดยนกเอี้ยงจับแมลงบนหลังควายกินเป็นอาหาร แล้วควายจะได้ประโยชน์อะไรจากนกเอี้ยงก็คือ ควายก็ไม่ได้โดนแมลงมารบกวนตอมหน้าตอมตานะคะ เมื่อสองคนนี้แยกกันอยู่ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ต่อไป เมื่อกี้ที่เราผึ้งกับดอกไม้ใช่ไหมคะ ผึ้งดอกไม้ก็เช่นเดียวกัน ก็ได้ประโยชน์ในภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะต่อไปเป็นภาวะพึ่งพากัน ภาวะพึ่งพา ภาวะพึ่งพา ภาวะพึ่งพานี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตสองชนิดเหมือนกัน ที่เขาอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ แต่ไม่สามารถแยกกันอยู่ได้ ไม่เหมือนภาวะที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน เมื่อแยกกันอยู่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าภาวะพึ่งพาเขาแยกกันอยู่ เขา แยกกันอยู่ไม่ได้ก็คือตาย จำไว้เลยนะคะ พึ่งพาต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าแยกกันอยู่ตายนะคะนักเรียน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอะไรไปดูกัน ฝ่ายหนึ่งจะได้ประโยชน์ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ขอโทษค่ะ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย เช่น รากับสาหร่าย รากับสาหร่าย ก็คือสาหร่ายเป็น สาหร่ายเป็นพืช สาหร่ายสร้างอาหารได้เอง โดยอาศัยความชื้นของอะไรคะ ของรา และราก็ได้รับสารอาหารจากสาหร่ายเหมือนกัน แต่ถ้าแยกกันอยู่เขาตายนะคะนักเรียน แยกกันอยู่ตาย จำเทคนิคไว้ ภาวะพึ่งพาต้องอยู่ร่วม ต้องอยู่อาศัยอยู่ร่วมกัน ถ้าแยกกันอยู่ตาย เมื่อรากับสาหร่ายมาอยู่ร่วมกัน มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไลเคนนะคะ ก็คือภาพนี้เลยค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นภาวะอิงอาศัย ภาวะอิงอาศัยเป็นภาวะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต สองชนิดเหมือนกัน ก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ เช่น ฉลามกับเหาฉลาม โดยเหาฉลามเนี่ย เหาฉลามก็คือปลา เหาฉลามก็นี่คือปลาตัวเล็กๆตรงนี้นะคะนักเรียน เหาฉลามเนี่ยจะอาศัยอยู่ใกล้ๆ ว่ายน้ำใกล้ๆอยู่ ฉลามก็คือจะอาศัยกินเศษอาหารจากฉลาม แต่ฉลามจะไม่เสียประโยชน์และไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเหาฉลาม เหาฉลามนี่คุณครูอธิบายก่อนนะคะเหาฉลามก็คือปลาทะเลชนิดหนึ่ง มีอวัยวะที่ใช้สำหรับดูดติดกับสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ ก็คือเวลาฉลามมันกินอาหารใช่ไหมคะนักเรียน มันกินมันก็จะมีเศษอาหาร ตกมาหล่นมาเศษอาหารเศษเนื้อเล็กๆใช่ไหมครับ เหาฉลามเนี่ยที่อยู่กับปลาฉลามเนี่ยนะคะนักเรียนมันก็จะได้อาหารจากเศษอาหารตรงนั้นที่ฉลามมันกินฉลามก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเหาฉลาม อันนี้ก็คือฝ่ายที่ได้ประโยชน์คือใครคะนักเรียนเหาฉลามส่วนฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งฉลามไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ ต่อไปมาดูภาวะ ที่ 4 กันนะคะนักเรียนภาวะที่ 4 เป็นภาวะล่าเหยื่อนะคะภาวะล่าเหยื่อเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต2อย่างเหมือนกัน สิ่งมีชีวิตฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้ได้ประโยชน์ ฝ่ายหนึ่งจะเป็น สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งจะได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งจะเสียประโยชน์ นี่จะไม่ได้ประโยชน์กันแล้ว ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ผู้ได้ประโยชน์เราเรียกว่าผู้ล่าส่วนผู้เสียประโยชน์เราเรียกว่าเหยื่อ เหยื่อเพราะเช่นสิงโตกับม้าลาย ดูเลยสิงโตกับม้าลายสิงโตกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังล่าม้าลายเป็นอาหารกำลังล่าเหยื่อก็คือล่าม้าลายมาเป็นอาหารนะคะต่อไปกบกับแมลง กบก็เป็นผู้ล่าส่วนแมลงเป็นเหยื่อ ส่วนมาก ผู้ใดที่ตกเป็นเหยื่อก็จะ เสียชีวิตใช่ไหมคะก็คือเป็นอาหารให้กับผู้ล่า ภาวะล่าเหยื่อเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เป็นประจำในสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเราใช่ไหมคะนักเรียนเช่นเราเห็นกบกินแมลง เห็นงูกินกบอะไรเหล่านี้ในสารคดีบ้างในสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะนักเรียน ภาวะล่าเหยื่อเราจะมองเห็นเราจะ ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถ ทำให้เด็กๆเนี่ย สามารถ นึกภาพออกได้ง่ายๆก็เพราะเราเห็นอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะนักเรียน และเข้าใจกับภาวะล่า กับภาวะล่าเหยื่อได้ดีต่อไปเป็นภาวะ ปรสิตภาวะปรสิตเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมีสิ่งมีชีวิตสองชนิดเหมือนกันเนี่ย มาอยู่ร่วมกันโดย สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้อาศัยผู้ให้อาศัยเนี่ยก็คือผู้ที่ เสียประโยชน์นะคะ โดยผู้อาศัยเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์นะคะ ผู้ถูกอาศัยเป็นผู้ที่ เนี่ย ก็เหมือนผู้ที่ให้อาศัยเนี่ยเป็นผู้เสียประโยชน์ส่วนผู้มาอาศัยเนี่ยเป็นผู้ได้ประโยชน์เช่น กาฝากกับต้นไม้ กาฝากกับต้นไม้กาฝากเป็นผู้ได้รับประโยชน์ไปอาศัยบน ต้นไม้ใหญ่ได้รับประโยชน์ได้รับประโยชน์ยังไงก็คือรากของมันน่ะจะชอนชัยไปในต้นไม้ชอนชัยไปในต้นไม้อย่างเดียวไม่ ได้ก็คือดูดน้ำและแร่ธาตุจากต้นไม้ด้วยทำให้ต้นไม้เนี่ยเป็นผู้ที่เสียประโยชน์ก็คือสูญเสียน้ำและแร่ธาตุบางทีทำให้ตัวเอง สูญเสีย ก็คือทำให้ต้นตัวเองเนี่ยตายไปด้วยด้วยซ้ำก็คือเราเรียกว่าภาวะปรสิตภาวะปรสิตเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างก็คือเช่นเห็บกับสุนัข เห็บกับสุนัขนะคะเห็บอาศัยอยู่บนตัวสุนัขใช่ไหมคะก็ไปดูดเลือดสุนัขกินเป็นอาหารเห็บเป็นผู้อาศัยได้ประโยชน์ส่วนสุนัขเป็นผู้ที่ถูกให้อาศัยเป็นผู้ที่ให้อาศัยเป็นผู้ที่เสียประโยชน์เหาบนหัวเราก็เช่นเดียวกัน มีลักษณะคล้ายกับเห็บกับสุนัขนี่แหละนักเรียน นะคะนักเรียนต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดนะคะนักเรียนคำสั่งคุณครูให้นักเรียนระบุความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศนะคะ มีกี่ชนิดมีกี่ลักษณะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้มี5ลักษณะใช่ไหมคะ1ภาวะล่าเหยื่อ2ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน3ภาวะพึ่งพา4ภาวะอิงอาศัย5ภาวะปรสิตเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน สักครู่นะคะ นักเรียนดูนะคะ ในภาพ สิ่งมีชีวิต2ชนิด มาอยู่ร่วมกันแล้วจะเกิดภาวะอะไรนะคะนักเรียนให้นักเรียนตอบลงไปนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะให้เรามาพร้อม กล้วยไม้กับต้นไม้เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วคือภาวะอะไรคะ ภาวะอะไรกล้วยไม้ไปอาศัยอยู่บนต้นไม้โดยที่รากของมัน ไม่ได้ชอนชัยไปในต้นไม้เราเรียกภาวะแค่ภาวะอิงอาศัยนะคะ เราเรียกว่าภาวะ มันกระดูกค่ะนักเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ ภาวะอิงอาศัยนักเรียนตอบไปเลยนะคะข้อนี้ ภาวะ อิง อาศัยนะคะ ภาวะอิง อาศัย ข้อนี้ ปวกกับโปรโตซัวเป็นภาวะอะไรเมื่อกี้คุณครูได้พูดให้ฟังไหมคะ ไม่ได้พูดให้ฟังใช่ไหมคะปวกกับโปรโตซัวเนี่ยปวกเวลามันกินไม้เข้าไปเนี่ยนะคะเพราะในลำ ปวกเนี่ยเวลามันกินไม้เข้าไปนะคะนักเรียนมันไม่สามารถย่อย เนื้อไม้นี่ได้ แต่ถ้ามีแบคทีเรียโปรโตซัว อยู่ในลำไส้ของมันเนี่ยโปรโตซัวเหล่านี้จะไปช่วยย่อยเนื้อไม้ที่มันกินเข้าไปนะคะนักเรียน ปวกก็ได้ประโยชน์แล้ว แล้วโปรโตซัวได้อะไรโปรโตซัวก็ได้อาหารจากการย่อยเนื้อไม้แต่ถ้ามันแยกกันอยู่มันตายปวกก็จะตายเพราะว่ากินเข้าไปเยอะๆกินเนื้อไม้เข้าไปเยอะๆใช่ไหมคะไม่สามารถย่อยได้ก็อุดอัดก็จะท้องแตกตายได้อันนี้เขาเรียกภาวะอะไรกันคะถ้าแยกกันอยู่ตายถ้าแยกกันอยู่ตายภาวะอะไรคะ ภาวะพึ่งพากันค่ะ ภาวะ พึ่งพากันนะคะ ต่อไปมาดู รูปนี้ต่อ ควายกับนกเอี้ยง ควายกับนกเอี้ยงนักเรียนต้องได้แน่เลยก็คือภาวะอะไรคะ ภาวะได้ ประโยชน์ ภาวะได้ประโยชน์ร่วม กัน ฉลามกับเหาฉลามภาวะอะไรคะ ไปอาศัยอยู่ใกล้ๆฉลามเพื่อต้องการอาหารเวลาฉลามกิน แล้วเศษอาหารมาอยู่หล่นมาแล้วก็ตัวเองก็ได้อาหารส่วนฉลามก็ไม่ได้ เสียประโยชน์และได้รับประโยชน์อะไรจากเหาฉลามเราเรียกภาวะอะไร ภาวะอิง อาศัย ใช่ไหมคะ ต่อไป เพี้ย มดดำกับเพี้ยอ่อน มดดำกับเพี้ยอ่อนเนี่ยเป็นภาวะอะไรเมื่อกี้คุณครูก็ไม่ได้อธิบายใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นภาพมดดำกับเพลี้ยอ่อนนะคะนักเรียน มดดำกับเพลี้ยอ่อนเนี่ยเป็นภาวะที่ได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ โดยการที่ มดดำเนี่ยจะพาเพลี้ยอ่อนไปดูดน้ำหวานที่ต้นไม้นะคะ ส่วนมดดำก็จะได้รับน้ำหวานนะคะ ก็จะได้รับน้ำหวานนะคะ เราเรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ร่วมกัน ส่วนเหากับคนภาวะอะไรเอ่ยเหากับคน ภาวะปรสิต ปรสิตนะคะนักเรียน ภาวะปรสิต ต่อไปเห็บกับสุนัขก็ภาวะอะไรคะ ภาวะปรสิตค่ะ ดอกไม้กับผีเสื้อ ผีเสื้อไปบรุมน้ำหวานบนดอกไม้ ส่วนผีเสื้อก็ช่วยผสมเกสรให้ดอกไม้ ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือภาวะ ได้ประโยชน์ ร่วม กัน นะคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้ทำใบงานของเราได้เสร็จไปพร้อมๆกันด้วยนะคะนักเรียน เราก็คงไม่ได้ค้างใบงานแล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน